สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินก๋วยเตี๋ยว
ทำอะไรได้ทำเลย
อุ้ยเหี้ยหก กูไม่ได้ทำเปล่า
อะไรวะ
หก
หกพี่คง กินไงก็ได้ให้แบบว่าอย่าเกินสิบห้านาทีอะ
สบาย
ไม่มากูสั่งอ่ะ อ๋อเฮียเสียง
อ๋อ อุ๊ยแม่
ดูเยี่ยม
ดูแวว
ทำอะไรอะ
ใจเย็น
เอ้ยล็อกล็อกบ้านยัง
เราไม่รู้อ่ะดูดิ
เดี๋ยวให้
ดูบ้านเรายัง ดูดิ
มันจะครบก็จบ อารมณ์ขาชา
เอาไปซ่อมตรงนี้
มันซ่อมที่ไหน
เอายังเพื่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
ที่สาวทำตอนนั้น
มีก็สะพานเลย ผ่านเลย
ถ่านที่
ผ่านที่จานทีมงานเนาะ
ไม่ไอ้ถังที่อยู่ข้างบน เอาสลับกับปืน หรือว่าถ้าสลับกับปืนได้
จัดการ
เอออะไรเนี่ย
น้ำกูอ่ะ น้ำกู น้ำกิน
ใส่ฟิลเตอร์แล้วหน้าเย็บไป
ผ่านผ่านชอบ
ขอบคุณนะ
แต่น่ารักไม่เย็น
ทำไมคนถามเปลี่ยน
อะไรน้ำมึงอ่ะ
ไม่ได้
ถูกกฎหมายแล้ว น้ำมึงอ่ะ
แล้วไป
เอาน้ำแล้วไม่ได้หรือจะเอาน้ำอื่น
ฟิลเตอร์แล้วหน้าเย็น
ช่างมันเถอะเพื่อน
อ่ะธารากินท่อมเหรอ
น้ำอะไรเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ปิดตู้เย็น
เออทำไมบ้าน
ไม่เดี๋ยวไปหยิบน้ำอีกรอบนึง
ขออาบอ่ะ
อืม
ไปอยู่กับเมษาแล้วเราไม่ชอบแผล
ไม่เกี่ยวอ่ะไอ้พวกห่าเนี่ยชอบใส่ร้ายกู เมื่อไหร่จะเลิกแบบ
ขวดเอียง
ย่ำยีกูสักทีพวกมึงอะ
ย่ำยีอะไรวะ
ทุกคนอะ ชอบชอบแกล้งกู
ใคร ใครย่ำยีเมษาพูดดิ
ทุกคนอะแม่งชอบพูดเกี่ยวกับไอ้ตูบอะ
ไอโบ
ไอโบ
ไอ้แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย
แม่กู
ไอชมพู่
อ๋อโทษ ทุกเรื่องอะแม่ง ชอบพูดเกี่ยวกับซุปเปอร์คาร์ของกูอะ
โอ้โห
เฮียพูดไม่อายปาก
เรียกว่ารถออฟโรดเถอะ
เออออฟรถ
อยากซ่อมแล้วอ่ะกูกูกูเหน็บมาก
เดี๋ยวทำงานเสร็จก็ไปไงเดี๋ยวพาไปซ่อมที่สะพานเมกา
เอ้ยอยากไปดูห้อง
ไปดิ
ไปดิไปดิไปด้วยกัน
แล้วดูดิอยากดูเลโก้
ไปดิ
ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วแหละ
ไม่มีเออมีมีมี
มี ไม่อยากจะขาดกู
ขอโทษ
แพงนะเว้ยเลโก้ไอ้สัส
มึงก็อย่าไปซื้อของเล
โอ้ยแม่งดับอีกแล้วกู
มัน
โก้ดิ
หงิดว่ะ
อาจจะมีคนละครึ่งแล้วก็ได้อาจจะถูกกว่า
เออ เออใช่
เลโก้มีคนละครึ่งอะนะ
เออ
แล้ววะ
กูไปซื้อตลาดไอ้นี่ก็มีคนละครึ่ง
เพราะว่า พวกไอ้แจนก็ไปซื้อมา
มีคนละครึ่งฮะ
แบบ หลายกล่องเลยอะซื้อกันสองสาม
เลโก้จริงๆอะนะ
เออเขาเห็นไอ้ก้าซื้อเยอะ
กูเพิ่งตื่นไอ้เหี้ย
สองสามสี่ห้าหกกล่องอะซื้อด้วยกัน
อยากอยากได้บ้างจัง
เลโก้แต่สนิทกากากันนะ
ก็จริง
เหมือนฮาเล่เธอเหรอ
เอ้ยแต่อย่างนั้นก็ดีกว่าฮาร์เลย์วะ
เนี่ยเห็นป่ะมันแตะแล้วนะ
ไอ้สามึงมึงมึงเห็นยังรูปรูปที่กูตื่นครั้งแรกก่อนไปราชบุรีอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวมึงเปิดให้มันดูเลย
ไหนเนาะอยากเห็นด้วยอะ
อืมอะไรวะ หายไปไหนแล้ววะ
นี่แม่ เฮ้ยขวดน้ำมึงมาดอกไม่มีไหนวะ
อ๋อตู้
อะไร
อะไร
เอาคนนี้เหรอ
ของเราแล้วไง
ไม่รู้ว่ะอยู่บนโต๊ะตอนเนี้ย
กูกูนอนกูนอนอยู่บนเตียงไอ้เชี่ยซักขึ้นมาปุ๊บไอ้เชี่ยมึงถ่ายรูปแชะกูตื่นอยู่
เอากูนึกว่าน้ำกู น้ำกูไปไหนอ่ะ
แล้วมึงเนี้ยหน้าแบบมึง
ไหนไหนอยากเห็นนะ
เอาเนี่ย
แป๊บนึงสิ
หาอยู่รีบอะไรเฮ้ย
นี่ไง
นี่นี่แม่ง
แค่อยากเห็น
เนี่ยมึงดูหน้ากู
ไหน
กูเพิ่งกูเพิ่งตื่น
ที่ไหน
กูปลุกปลุกที่บ้านมันอะ
บ้านกูไง
ใช่อะ
กูปลุกแม่งแล้วกูลากแม่งไปลาดบุรี
โอ้โห เออดี
คือมึงไปหามันที่บ้านแล้วอยู่ดีมึงก็เดินขึ้นไปในห้องมันอะนะ
ทรงผมทรงผมเหมือนกับวันนี้เลยนี่หว่าแต่ว่าแค่ปัดขึ้น
อืม ไม่ใช่ ก็ก็ก็กูเซอร์อยู่อ่ะกูกูเพิ่งตื่นอ่ะ
คืออยู่ดีมันก็ไปหามึงอะนะ
เออ
ไม่ได้นัด
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
อยู่ดีมันก็เดินขึ้นไปห้องมึง
เราตอนแรกขึ้นไปแล้วก็บอกว่าจะไปนครนายกกันกูบอกว่าเอ้ยกูอยากกินบะหมี่โหน่ง
มึงคุย มึงคุยกันเสียงโคตรดังอะ เผื่อๆกบเสียงทั่วเที่ยว
ไม่ใช่ก็ตอนแรกกูบอกอยากกินอยากไปกินบะหมี่โหน่งไอไอไอที่นู้นก็บอกว่าไปดิเดี๋ยวกูพาไป
อะไร
อยู่ดีๆโผล่ราชบุรีเฉยเลย
แล้วไม่มีหนมได้แดกวะ
ก็ไม่ได้แดกสักทีตอนนี้ที่นอนแม่งแตกแล้วยังไม่ได้แดก
ที่มัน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 แปลเป็นภาษาอะไร มันมันกินหมูป่าหรือกินนกเลย
มันมันกินนกนกนกพิราบใช่ไหม
จริงเหรอนึกว่ากินได้เหรอ
มันแดกนกพิราบทอดอะ
ไอ้นกกระจอกไอ้ควาย
เออกะเพรานกกระจอกเทศนะ
อ๋อเราก็จอดเทศ
ไอ้เชี่ยจริงเหรอกี่บาทวะ
ไม่มันเป็นร้านแบบ
อร่อยปะ
ร้านอาหารป่าปะ
เออมันมันเป็นร้านอาหารป่าเลย
ใช่ใช่
ก็เขาพูดเขา เขาเคยกินนกเหมือนกัน
อร่อยปะวะ
มันกรอบ
รสชาติมันจะเป็นยังไงวะ
มันเป็นแบบเหมือนเป็นหนังแล้วก็แบบ
หมายถึงนกหรือก๋วยเตี๋ยวไอ้เชี่ยนี่
เป็นเนื้อที่แบบติดเศษกระดูกอะแล้วมันก็แบบกรอบๆอะ
ไม่แต่ว่ากูกูก็ลองลอง
เหมือนไก่ปะ
ไม่เหมือนเลย
ลองแดกของมันอยู่มันมันเหมือนไก่อะ
แต่กูเคยกินกบนะเว้ย
texture มันต่างกันเลย
เคยกบ
กบ
อืมใช่
กินไปได้ไงวะ
กินงูเคยกินด้วย
อ
กูไม่ไหวปะ
เขาหลอกีกูอะหลอกกูให้กินงูอะ
กบก็ไม่ไหวงูก็ไม่ไหว
หมดแล้วเหรอ
เนี่ยไปทางนั้นอะ
มึงกล้าแดกจิ้งจกคนควาย
ก็แต่คนต่างแต่คนชอบกินหนูกัน
คนไหนนะ
หนูอะ
ใครกินหนู
หนูหนูหนูนา
มีธารานึกว่าหนูพ่อ
หนูนั้นหน้าตาเป็นไงวะตัวเล็กปะ
หนูนา
หนูนาก็หนูนาหนูธิดาไงที่ร้องเพลง
ไอ้นี่ไงเพื่อนในอ๋อที่เราไปเอาของ
ไม่ใช่
แดกหนูแฮมสเตอร์ปะ
จบแล้วครับ
น่ารักเลย
กินเสร็จแล้วครับ
น้ำตา
กูแบบ คนคนแล้วหลวกูอยากอยากปาก
อี ชอบชอบเมื่อกี้
อย่าลืม
เอาเข้าปากเคี้ยว
กดไลค์ กด subscribe และ
แล้ว
อย่า
ติดตาม
ก็เอา
ทำ
คลิปต่อไปด้วยครับ
เอาเอามาต้มแล้วก็
สงสารมัน
หั่นคอ
โห
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
คือกู กู
แล้วก็แดกสมอง
ของกูหายไปแล้ว
โอ้โหมึงนี่เหี้ยมึงเนี่ย
ถ้ากูเอามาเล่นกูโดนมันโดนแกล้งแน่เลยกูจะไม่หายใจ
จบท่อมด้วย